แอฟ ทักษอรเลิกงานกลับบ้านเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้จากคนสำคัญ มีหลายโมเมนต์ที่ทำให้คนเป็นแม่เนี่ยได้หายเหนื่อย และก็ยิ้มตามชื่นใจสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของแอฟ ทักษอรโดยเรามักจะได้เห็นพัฒนาการของน้องปีใหม่อยู่เรื่อยๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของแม่แอฟ และล่าสุดค่ำคืนลอยกระทงที่ผ่านมาแม่แอฟนั้นก็ทำงานเลิกดึกเมื่อถึงบ้านน้ำตาแทบร่วงเมื่อเจอเซอร์ไพรส์จากลูกสาวที่ทำไว้ให้เป็นกระทงเล็กๆและการ์ดบอกรักคุณแม่ โดยคุณแม่แอฟนั้นก็ได้ระบุข้อความไว้ว่า เลิกงานกลับมาบ้านเจอสิ่งนี้ ในคืนลอยกระทงขอบคุณนะคะ เรียกได้ว่าคุณแม่แอฟนั้นชื่นใจมากๆและก็หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะน้องปีใหม่เป็นเด็กที่น่ารักและก็ใส่ใจคุณแม่มากๆจริงๆเลยค่ะ เห็นแล้วก็อดปลื้มแทนแม่แอฟไม่ได้เลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ